ดูครับมวยตัวเล็กมวยตัวเล็กใจใหญ่แล้วมีลูกหนักครับเอาละครับชุดนี้อ้าวล้มลงไปครับแรมโบ้ยอดเหล็กเพชรคู่ขวาเตะพับในครับเอามีแกว่งแล้วครับไม่ไหวครับโอ้กรรมการต้องนับครับ โอ้ ยอดเหล็กเพชรต่อนี่19เท่านั้นเองครับ โอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับเล่นเป้าใหญ่เลยครับทางด้านของเจ้ายอดเหล็กเพชร อุ้ยฟันศอกซ้ายครับ แข้งซ้ายครับยอดเหล็กเพชร สมิงเดชครับ ดันแทงครับ แทงเข่าขวาครับ ผลักออกครับฮุกขวาครับยอดเหล็กเพชร ถึงกับหยุดครับอ้าวอ้าวโอ้โห ก้นเตี้ยแล้วก็หงายท้องเลยครับ โอ้โหฮุกขวาก่อนหน้านั้นนี่หยุดไปแล้วนะครับ ถึงกับหยุดไปครับ โอ้โห ดีใจครับ ดูภาพช้าครับ ล่างแล้วสลับบนครับ เนี่ยครับ ฮุกขวาย
ยอดเหล็กเพชรนี่เล่นเป้าใหญ่ครับ เจาะยางขว้างกระจกครับ เกนจิแม็กงัดศอกขวาเจอสับล่างแกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะครับอายุเพิ่งจะ21เท่านั้นเองนะครับถีบกระจับแล้วขอโทษสับล่างไปอีกครับเกนจิรับเยอะไม่ดีนะครับเกนจิครับ นี่แหละครับสู้ยิบตาครับคืนทุกอย่างปักศอกขวาอีก ถีบซ้ายแล้วก็สับซ้ายครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรดูครับ แม่หมัดมาครับเกนจิเป็นมวยที่ออกหมัดได้ดีครับเกนจิหมัดหนักครับยอดเหล็กเพชรพยายามจะต่อยซ้ายครับ ปักศอกซ้ายครับยอดเหล็กเพชร แต่ว่าเกนจิครับตั้งแขนไว้เสียบเข่าซ้ายพยายามใช้ความยาวเอาฟันศอกซ้ายครับเกนจิยังไงครับง้างหมัด 1-2แม่ไม่มีจังหวะนะครับยอดเหล็กเพชรสวมหมวกกันน็อกแน่นครับต่อยซ้ายครับเต็มหน้าตีเข่าซ้ายครับแทงเข่าขวา ตั้งแขนฟันศอกซ้ายเอาร่วงเลยครับโอ้โห โอ้คลานสี่ขาไประยะหนึ่งแล้วก็หงายครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับเกนจิแต่ว่ากรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับ โอ้โห เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองยังสู้ต่อไหวครับแต่ว่าเจอสภาพแบบนี้ครับ ไฟต่อไปดีกว่าถ้าเกิดจะสู้ต่อครับนี่ครับเกนจิครับ ยกที่2ปล่อยตัวมาครับราคาก็อยู่ที่ยอดเหล็กเพชรครับราคาเสมอนะครับเสมอยอดเหล็กเพชร คู่ขี้ใกล้เคียงนะครับอยู่ที่รักใครชอบใครครับ ปลายของยอดเหล็กเพชร เจาะยาง เน้นไปที่เดิมครับแข้งขวาครับไข่มุกขาวครับ เจาะยางครับ ถีบขวาไปครับไข่มุกขาวครับถีบซ้าย ต่อยแม่ เล่นลำตัวครับเล่นลำตัวก็เจาะยางครับมีอาการสะดุ้งเล็กน้อยครับไข่มุกขาวครับอ้าวมีสะดุ้งครับมีสะดุ้งเอามีหมัดมาเสริมครับ มีหมัดมาเสริมถีบไว้ลำตัวมาหลายอย่างเลยครับ เจาะยางต่อยลำตัวต่อยหน้าครับโอ้รอดวิกฤตไปอย่างหวุดหวิดครับทางด้านของไข่มุกขาวครับ ยอดเหล็กเพชรมีต่อยล่างสลับบนครับนี่ครับ แล้วก็เจาะยางครับนี่ครับ ดูฮะขนาดยกบังนะครับ โอ้แล้วก็เรียบร้อยครับ ออกอาการสะดุ้งนะครับแล้วก็โดนจิ้มหมัดลำตัวครับสะใจเลยครับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์แกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับดูครับชุดสุดท้ายครับ ก็ยกซ้ายบังนะครับแต่ว่า มันก็เจ็บสะสมมาแล้วครับ คือโดนอะไรก็เจ็บไปหมดแล้วครับ จบข่าวจบเร็วครับ ดูครับ ยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ครับ อยู่ที่ไหนใครก็รักครับเพราะว่าชกน่ารักแบบนี้ครับแทงขวายาวๆครับปักศอกขวาดีครับทำได้ดีครับมีอาการสะดุ้งเหมือนกันครับยอดเหล็กเพชรโยนเข่าขวามาครับพันพยัคฆ์ จะแกร่งแค่ไหนก็มนุษย์นี่แหละครับ ยอดเหล็กเพชรโยนเข่าขวามาครับพันพยัคฆ์ตามด้วยฟันศอกซ้ายครับ เอาแตกแล้วครับเนี่ยครับแตกแล้วครับยอดเหล็กเพชรเจอศอกอีกทีนึง กระทุ้งเข่าฟันศอกเอาคืนบ้างเอาคืนบ้างเหนียวนักใช่ไหม เอาฟันศอกซ้ายครับพันพยัคฆ์ ตีเข่าซ้ายยอดเหล็กเพชรแข้งซ้ายครับพันพยัคฆ์แทงซ้าย จิ้มลำตัวครับมีร่างสลับบนครับเอ้าสับขาครับ โอ้ทิ้งตัวเลยครับพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊ก ดวลเข่าดวลหมัดดวลศอกกันอยู่ดีๆครับพวก ในยกที่3ครับเร็วกว่าเดิมอีกครับเนี่ยครับ บวกหมัดคืนเจาะยางเจอแข้งซ้ายของเพชรงาม แข้งซ้ายสูงครับเพชรงาม เนี่ยครับเอาละครับยอดเหล็กเพชร โดนไปบ่อยๆนี่ก็ อ้าวฟื้นกัดฟันเดินอีกแล้วครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ อ้าว ฟันศอกขวาครับเพชรงาม ยอดเหล็กเพชรเดินอัดต่อครับฟันศอกขวาครับเพชรงามอุ้ยฟันศอกซ้ายคืนครับยอดเหล็กเพชร เดินไม่หยุดครับ เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ยอดเหล็กเพชร เดินอัดครับ ต่อยลำตัวแล้วก็ขึ้นบนครับ ใช้ความเร็วแล้วก็ ต้องโยนครับโยนเข่าโยนเข่าต้องโยนเข่ายาวๆครับเอาเจอหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายครับเอาหมัดซ้ายเอามึนครับแล้วก็ทิ้งตัวไปเลยครับโอ้โหกรรมการวรศักดิ์ยอดเยี่ยมกว่าครับ รับศีรษะเพชรงามได้ทันด้วยครับโอ้ย โอ้เนี่ยครับทีเด็ดโอ้ไม่ไหวครับเพชรงามเกียรติกำพลครับ โอ้นี่ครับหมัดซ้ายเต็มกกหูแล้วก็นี่ครับหมัดนี้โดนหนักเลยครับแล้วก็มาศอกซ้ายอีกทีหนึ่งครับกรรมการวรศักดิ์ครับดูปฏิกิริยากรรมการด้วยนะครับพอเห็นนักมวยเซปุ๊บปุ๊บโอ้โหรับศีรษะทันครับ คือไม่ให้เจ็บไปมากกว่านี้ครับ เอาละครับสับขาเจอเตะสูงอ้าวเผลอๆก็เตะสูงเหมือนกันครับยอดเหล็กเพชร เอาคืนครับอ้าวเข่ากับหมัดฮุกขวาซ้ายตรงอ้าวมีแม่มีแกว่งเหมือนกันครับทางด้านของแรมโบ้ครับ ฟันศอกครับหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายครับ มันหยดติ๋งจริงๆครับเอาเตะเมื่อต่อยหลุดครับ โดนเจาะยางสะดุ้งแล้วก็เจอหมัดก็มีแกว่งครับ ศอกซ้ายครับยอดเหล็กเพชรหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ฟันศอกซ้ายดูครับ ดูครับมวยตัวเล็กมวยตัวเล็กใจใหญ่แล้วมีลูกหนักครับเอาละครับชุดนี้อ้าวล้มลงไปครับแรมโบ้ยอดเหล็กเพชรฮุกขวาเตะพับในครับมีแกว่งแล้วครับไม่ไหวครับโอ้กรรมการต้องนับครับ โอ้ คือจริงๆแล้วมันก็เกินความเจ็บปวดไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันโดนซ้ำๆบ่อยๆ เอาละครับดูชุดนี้กันก่อนครับเตะพับใน แล้วก็พับนอก แล้วก็พับในแล้วก็มันโดนสะสมครับ ปิดเกมได้ไหมครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับ หมัดมาเป็นชุดครับยาชุดตำราหลวงแล้วก็สับขาแล้วก็สับขาครับแล้วก็โอ้โหไม่ไหวครับสุดๆแล้วครับแรมโบ้นี้อายุ25นะครับ25ย่าง26ครับ นักชกรุ่นพี่นี่ครับชุดสุดท้ายครับ แล้วก็เตะพับในครับทั้งเตะพับในเตะพับนอก
ขั้นแรกมั่วซั่วแล้วจะเป็นยังไงครับเพราะว่า2ครั้งแรกนี่แกโดนน็อกเลยแข้งซ้าย เอาก้านคอ เจาะยางครับโดนหมัดอุ้ยศอกอีกทีครับ อุ่นเอามีอาการครับสวนเลยครับ โอ้โหเอาละครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับ
สับศอกครับมีเป๋ครับเตะขวาเข้าไปครับพาพยัคฆ์ตอนนี้นี่ราคากลับมาอยู่ที่มุมน้ำเงินแล้วนะครับเป็นต่อประมาณ 3-2
โอ้โหคนเหล็ก LA ครับต่อยกับยอดเหล็กเพชรห้ามติดเชือกเด็ดขาด เอาซ้ายอีกทีครับโอ้โห เอาขาเอาหมัดซ้ายมีอาการแล้วก็หล่นเลยครับโอ้โห มีอาการโดนยางก่อนครับแล้วก็เอาไม่เอาครับเอาไม่เอาไม่เอาครับ
แม่
โอ้โดนขวาโดนขวายังไม่เต็มแต่โดนเนี่ยครับโดนบริเวณขาอ่อนครับแล้วแกก็หยุดเลยครับเหมือนช็อตแล้วหมัดซ้ายนี่โดนครับ หมัดซ้ายโดนแล้วก็ย้ำไปอีกทีครับ หงายท้องเลยครับ
ก็เป็นทางด้านยอดเหล็กเพชรนะครับ ยอดเหล็กเพชรอ.ปิติศักดิ์นะครับ ก็เป็นฝ่าย
เช็คบินยก3
これちょっと森としては狙ってますね。すごいロー。ヨードルペット、しかし構わず森も前に出てくる。
どういう動きをするのか。
さあこのヨードルペットのインドはどうですか。
いやこれ森選手嫌ですね。これはい。
さあ前に出る。さあ出てきたぞ。
森選手
ヨードルペットが出てきたぞ。
ちょっと動きたいですね。フットワーク使いたい。
ああ、された。
ペット出ましたね。出てきましたね。
このインド。さあ森の眉間が切れた。
鼻が曲がってますね。
すごいパンチ。鼻が曲がった。
鼻が曲がってます。
鼻が曲がった。パンチで。
いや、肘
ですか。肘か、はい。
新チャンピオン誕生。世界最高峰者、さすがの強さを見せました。
เนี่ยครับต่อใต้น้ำครับดันแทงเข้าไปเตะขวาต่อยขวาอีกทีครับ อัดไปที่ลำตัวครับ ดูครับบังเก็บอาวุธก่อนครับเตะไปโดนหมัดขวาครับ
ตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับเอาละครับเตะขาเจาะยางต้องซ่อนอาการให้ดีครับมาแล้วครับท่ายากอ่ะโชว์เลยครับคุณเจ้าชาย
ครับมาครับเริ่มมาแล้วครับเข้าวินครับแต่ว่าไม่มีโอ้ยไปเลยครับ ยางพับในครับแตกปีซะแล้วครับแม่ พงพันธ์ครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโบกมือลาแล้วครับแบบนี้เจ็บครับเจ็บครับพยายามจะฝืนนะครับ แม่หัวใจสู้ครับปราบศึกแต่ว่าไม่ไหวครับ
คุณเจ้าชาย
กดดันหลายอย่างครับ พยายามจะเล่นลูกท่ายากท่าเอกของเขาครับ ขึ้นก้านคอครับแต่ว่าดูนะครับ ยืนเตะแล้วเกร็งครับเกร็งรอครับพับนอกครับ โอ้โหเข้าข้อพอดีครับจังหวะยกขึ้นพอดีครับนี่ครับ ค่อยๆสุดลงไปครับ
โอ้โหจอยางครับโอ้โห เอา เดินมายอดเหล็กเพชรโอ้ย เอา จอยาง โอ้โหโดนแล้วมีสะดุ้งจิ้มลำตัวโอ้ยแข้งจอยางจอยา โอ้ยางแตกครับยางแตกครับ โอ้ เป็นอะไร And the winner, red corner.
แต่ว่าหลังจากนี้โอ้โหถือว่าติดตาแล้วครับเอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับแข้งซ้ายอัดไปเลยครับ
โอ้ชมไม่ได้ครับโดนกำปั้นซ้ายนะครับถึงกับย่อไปเล็กน้อยครับมีเตะครับโดนซ้ายอีกแล้วครับเอาละครับถ้าเกิดแลกแบบนี้
เหล็กเพชรนี่ชอบอยู่แล้วครับเอาสับขาก่อนสับขาให้ระแวงครับ นี่ฮะขามีปัญหาหรือเปล่าครับพี่เตส
ชักจะขยับตัวช้าแหละครับโอ้แต่ว่าหมัด
แตกหรือเปล่าครับโอ้โหขาขวาครับขาขวาครับเอายอดเหล็กเพชรเห็นรูแล้วครับเห็นช่องแล้วครับเอาแล้วครับหนีไม่ออกครับ
โอ้โห
แกมาเป็นชุดนะครับเอาแล้วครับขาครับขาครับขาขวาครับ ยอดเหล็กเพชรยังไงดีฮะ
แม่สายหน้าครับ โอ้โห ดูภาพช้านะครับ จังหวะศอกซ้ายครับเนี่ยครับศอกนี้แหละครับเป็นที่มาของเลือดครับ แล้วก็จากนั้นนะครับนี่ครับศอกซ้ายครับให้ดูกันอีกมุมหนึ่ง พยายามบวกหมัดคืนนะครับศอกซ้ายของยอดเหล็กเพชรครับยังฉมังอยู่ครับ แม่เชื่อขนมกินได้อยู่นะครับ
เอาละครับเริ่มตั้งลำได้ครับเริ่มตั้งลำได้แล้วครับยอดเหล็กเพชรมาแล้วครับ ชุดนี้แม่ต้องถอยออกมาตั้งหลักเลยมีโอกาสหล่นทั้งคู่ครับใครโดนใครหล่นครับเอามีแกว่ง
เอาละครับ แกว่งเลยนะครับโดนขวาของยอดเหล็กเพชรแล้วก็หมัดโดนละกูคุณพระระฆังช่วยของยอดเหล็กเพชรครับเตะขาพับในครับยอดเหล็กเพชรเอาแลกหมัดกันครับมาโดนครับโอ้โห เนี่ยครับถ้าเกิดแลกแบบนี้ต้องบอกว่าของชอบของยอดเหล็กเพชรครับสะใจเลยนะครับแล้วก็กรรมการโบกมือเกิดยอดเหล็กเพชรโดนนี่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันครับแต่ว่าเนี่ยครับหมัดซ้ายเมื่อสักครู่แม่นมากครับยอดเหล็กเพชรครับ จังหวะนี้โอ้โดนขวาของยอดเหล็กเพชรซ้ายนี่สิครับ โอ้โหแล้วก็มาโดนขวาอีกทีหนึ่งครับโอ้โห
ที่ว่าใครจะโดนใครก่อนแล้วครับคู่นี้ครับนี่ฮะ การต่อยหมัดของภูริศนี่ แม่ต่อยได้เอาแล้วครับหมัดของยอดเหล็กเพชรดูบ้างครับสับขาครับ ขาอีกทีหนึ่งครับเอาต่อยหมัดครับโอ้โหดูครับเกมของทางด้านยอดเหล็กเพชรครับช่วงต้นยก
โอ้เตะขวาสูงครับก้านคอครับแข้งซ้ายครับเอ้า โอ้ แม่พอย่อลงไปเนี่ยครับ ย่อลงไปนี่เสยด้วยแข้งซ้ายเลยนะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรครับ
จุกนะครับโอ้โหดูฮะใส่เป็นชุดแข้งหมัด มาเป็นพายุแล้วครับตอนนี้ครับมาเป็นชุดครับตัดลำตัวครับแม่จุกแข้งหรือเปล่าครับ
เอาละครับภูริพยายามเตะซ้ายคืนโดนหมัดซ้าย โดนซ้ายลำตัวครับชักจะมีอาการ หมัดขวาไม่โดนครับซ้ายไม่ถึงครับขวาซ้ายแทงเข่าซ้ายได้ครับแล้วก็ยังไงดีครับเดนิสภูริสครับจะบอกว่าก็ลุกขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าลุกช้าครับภูริสครับ เอาละครับเนี่ยครับคงจะรู้จักยอดเหล็กเพชรมากยิ่งขึ้นครับพยายามจะจับตีเข่า
ยกนี้อยากจบแบบชนะน็อคครับโอ้โหจังหวะนี้กรรมการว่าไงครับจบเลยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่งครับต่อยซ้ายครับ
เนี่ยครับต่อยซ้ายแล้วก็กระทุ้งเข่าซ้ายไปยุติแล้วครับจังหวะนี้
ยอดเหล็กเพชรโอ อัจฉริยะ